สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านจ้ามื้อนี้กะพ้อกันอีกเนาะจ้า มื้อนี้ก็พ้อกันอยู่แปลงหญ้าพริแคทูลัมนะคะ อันนี้เป็นหญ้าพริแคทูลัมที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะโดยวิธีการหว่านหลักกับปั้นค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาติดตามผลนะคะแปลงเดิมค่ะที่พาพี่น้องมาเบิ่งข้างก่อนนะคะแต่ว่าเป็นอ่าแปลงใหญ่คือโซนทางโน้นนะคะเขียวๆนะคะพี่น้อง มือที่เก๋พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงนั้นนั่น เพิ่นเพิ่งเริ่มหว่านนะคะ มื้อนี้ก็จะได้พาพี่น้องนะคะมาเบิงมาติดตามผลค่ะว่าหลังจากหว่านแล้ว อายุหนึ่งเดือนค่ะพี่น้องคะมันจะเป็นลักษณะแบบใดค่ะ ต้นขนาด อายุหนึ่งเดือนกับประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาเบิงค่ะ นี่ค่ะนี่คือลักษณะของ ต้น ต้นเบี้ยนะคะ อันนี้คือ เป็นต้นกล้าที่ พอดีปลูกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าเอาไปปลูกด้วยท่อนพันธุ์หรือว่าต้นนอก็คือ ต้นขนาดนี้ค่ะอายุหนึ่งเดือนนะคะ นี่ค่ะ อ่าลักษณะก็จะเป็น โคนต้นนะคะเงาจะเป็นสี สีเข้มนะคะ เดี๋ยวถอนให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เป็นสีม่วงๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่คือต้นอ่อนขนาดหนึ่งเดือนนะคะ นี่จ้ะ อันนี้คือสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ มื้อนี้ค่ะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่าอายุหนึ่งเดือนนี่ขนาดใหญ่ส่ำใดนะคะ ยังบ่ทันได้ พอเกี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันพอตัดค่ะมื้อนี้ค่ะเก๊ก็จะมาขอท่อนพันธุ์ของเพิ่นนะคะไปปลูกนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะอันนี้เกิดเยอะเลยนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่นเก็บเองค่ะพี่น้องตอนนี้เก๊กะ ไปหาซื้อนะคะ บ่บ่มีขายค่ะพี่น้องเมล็ดพันธุ์พริแคทูลัมนะคะค่อนข้างที่จะขาดตลาดค่ะพี่น้องคะ นี่จ้ะ พามาเบิงค่ะพี่น้อง อย่าพายับมาเบิงทั้งนี้ค่ะ โซนทั้งนี้เพิ่นเริ่มเกี่ยวทยอยเกี่ยวออกด้วยจ้ะพี่น้องนี่ นี่นี่ค่ะ เกี่ยวแล้วนะคะพี่น้องกำลังแตกไหมนี่จ้ะแต่ว่ากับต้นหน่อยอยู่เนาะจ้ะนี่ นี่ค่ะ แสดงว่าขนาดหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็สามารถเกี่ยวไปให้น้องงัวได้นะคะ แต่ว่าปริมาณก็ค่อนข้างหน่อยค่ะพี่น้องนี่ โซนทั้งนี้เพิ่นบ่ทันตัดค่ะ แต่ว่าโซนทั้งนี้ เพิ่นก็เลยทยอยตัดออกไปนะคะ อาจจะ หญ้าบ่พองัวนะคะก็ได้ตัดเร็วค่ะแต่ก็บ่ตายนะคะพี่น้องคะ นี่จ้ะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ นี่ค่ะหนึ่งเดือนนะคะสามารถตัดได้ค่ะแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ พริกแคทูลั่มนะคะเจริญเติบโตได้ในดินที่มีความแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ทนน้ำขังได้นานที่สุดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นหญ้าชนิดใหม่นะคะที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยม.อุบลค่ะพี่น้องคะ เป็นการพัฒนามาจากหญ้าอาตาตัมค่ะ ซึ่งหญ้าอาตาตัมนี้ จะใบใหญ่นะคะแต่ว่าพริกแคทูลั่ม เพิ่นจะพัฒนาให้ใบเล็กลงค่ะ นี่นะคะ เพิ่นจะพัฒนาให้ใบเล็กเลี้ยวลง แต่ว่าลักษณะก็ยังเหมือนหญ้าพริกแคทูลั่มอ่ะยังเหมือนหญ้าอาตาตัมอยู่ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ก็ยังไข่หญ้าอาตาตัมอยู่เพียงแต่ลักษณะใบก็จะขนาดเล็กลงค่ะ ขนาดต้นนะคะก็เล็กลงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หญ้าชนิดนี้รอบตัดเร็วนะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นหญ้าที่มีเยื่อใยสูงนะคะเป็น ใบคมเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องรีบตัดตอนที่อายุน้อยๆนะคะประมาณสิบห้ามือค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบมือนี่คือต้องตัดนะคะเพราะว่าถ้าเลยจากนั้นไปมันจะ ใบแข็งแล้วก็งัวบ่กินค่ะเพราะฉะนั้นแล้วรอบตัดมันก็เลยเร็วค่ะพี่น้องคะ ก็เลย เอามาแนะนำให้พี่น้องนะคะ เป็นหญ้าที่น่าสนใจค่ะรอบตัดเร็วนะคะให้ผลผลิตดีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะแปลงนี้คือหนึ่งเดือนนะคะ พาพี่น้องมาเบิงค่ะ ปลูกด้วยเมล็ดค่ะพี่น้องลักษณะดินพี่น้องเบิงนะคะ อันนี้เป็นดินทรายนะคะ นี่จ้ะดินร่วนเป็นดินร่วนดินทรายนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดินแห้งๆนะคะนี่ ก็สามารถเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่นะคะ ปลูกวานนะคะแล้วก็ปั่น เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงโซนที่ เข้ามาเบิงข้างก้อนค่ะคือแปลงติดกันนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัวนี้คือเป็นแปลงขนาดที่ เก็บเกี่ยวแล้วนะคะอันนี้อายุ สองปีค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เทื่อผู้ใดที่บ่ทันเคยเห็นเนาะค่ะคลิปก่อนที่เก๋เอาลงนี่พี่น้องอาจจะบ่ทันได้เบิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวพาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือ อายุประมาณสองปีได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหลังตัดนะคะ นี่ นี่พี่น้อง ดูค่ะลักษณะการแตกยอดใหม่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ตัดแล้วแตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ พอดีเก็บเกี่ยวเลยนะคะนี่ อายุสิบกว่ามือค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามนะคะก็ให้ผลผลิตดีค่ะพี่น้องสำคัญคือ ทนแรงแล้วก็ทนน้ำขังจ้า นี่นะคะ นี่ค่ะใบเขียวดีค่ะ การให้น้ำนะคะพี่น้องก็เป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะ เป็นระบบสปริงเกอร์นะคะตัวที่แปลงปลูกไม้ก็เป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะพี่น้อง เบิ่งจากลักษณะดินแล้วก็ น่าจะบ่ค่อยได้รดน้ำปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่า ดินนี่ ค่อนข้างแตกนะคะแห้งนี่ค่ะ แห้งแห้งแน่ค่ะพี่น้อง มีความชื้นอยู่นิดเดียวนะคะ แต่เพิ่นก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่จ้ะ วันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิงนะคะติดตามผลค่ะพริกแคทูลั่มอายุหนึ่งเดือนนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอดี กับการแยกนอนะคะเอาไปปลูกค่ะพี่น้องค่ะ นี่จะอายุหนึ่งเดือนนะคะพริกแคทูลั่ม ปลูกด้วยเมล็ดค่ะพี่น้อง นี่จ้า โอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่า พามาเบิงมาติดตามซื่อๆค่ะว่าหลังจากปลูกแล้วหว่านด้วยเมล็ดนะคะมันเกิดดีบอนะคะก็เกิดดีนะคะเกิดหนาเลยค่ะ แล้วก็ขนาดซ้ำใดเราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ ก็คือขนาดหนึ่งเดือนนะคะสามารถเอาต้นกล้านี้ ไปขยายพันธุ์ได้ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอเคค่ะมื้อนี้ก็จะไปขอ อ่าป้านะคะเพื่อไปขยายพันธุ์เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องนะคะติดตามไว้ค่ะมาเบิงว่าการขยายพันธุ์ด้วยต้นกล้านะคะ มันจะแตกกอดีบอเดะค่ะให้ผลผลิตหลายบอค่ะเดี๋ยวเก๋จะขอเพิ่นนะคะ ไปปลูกไว้ที่ฟาร์มค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันต่อไปอีกค่ะพี่น้องคะจังไดกะฝากติดตามนะคะ ผลงานการปลูกหญ้าพริกแคทูลั่มนี้ไว้นำค่ะพี่น้องคะจะดีบ่ดีเดี๋ยวเราคอยศึกษากันอีกที่นึงค่ะพี่น้องตอนนี้กะ หูขาวๆนะคะคือทนแรงแล้วก็ ทนน้ำขังได้ดีนะคะรอบตัดเร็วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกแล้วก็ศึกษากันเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแล้วก็ไปศึกษาใหม่อยู่ที่ฟาร์มของเก๋นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ